ในวันเวลาที่พลเอกประยุทธ์ ไม่ยอมทำเรื่องเข้าถวายรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อมีข่าวลือ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการออกมาอธิบายความ อย่างที่นายกรัฐมนตรีพึงจะกระทำถามไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพว่า ท่านยังมีหน้าที่ต้องปกป้องพลเอกประยุทธ์อยู่อีกหรือ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มาเรียกร้องเรียนย้ำว่าให้ท่านมายึดอำนาจ แต่ท่านต้องออกจากการให้การคุ้มครอง ค้ำบัลลังก์ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะปกครองบ้านเมืองนี้ได้แล้ว ที่ดำรงตำแหน่งหน้าที่เกินมาทุกวันนี้ ก็มาเกินดวงอยู่แล้ว เกินมนุษย์ปกติที่พึงจะเป็นอยู่แล้ว เพราะได้อำนาจ ฉลาดในการรักษาอำนาจ แต่โง่ในการแก้ไขปัญหาของชาติท่านเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้ ผมขอเรียนว่าการกำหนดจังหวะย่างก้าว ต่อไปนี้นั้น จะมีความสำคัญ และก็จะยกระดับตามลำดับ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ก็จะเดินทางไปยื่นหนังสือเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้ วันพรุ่งนี้ในเวลา สิบโมงเช้า จะไปที่กระทรวงพาณิชย์ เพื่อไปยื่นหนังสือให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เหตุที่ไม่ได้ไปยื่นที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ เหตุก็คือมีเจ้าหน้าที่พรรคติดโควิดแล้วเขาก็ปิดพรรค พรรคประชาธิปัตย์คือจุดเปลี่ยน ของสถานการณ์ที่นำพาให้พลเอกประยุทธ์ สามารถสืบทอดอำนาจได้ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ตระบัดสัตย์ในวันนั้น อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้ว่าจะมีวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน ต้องการเสียงในสภาผู้แทนราษฎร เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบหก เกินครึ่ง ของรัฐสภา แต่พลเอกประยุทธ์จะไม่สามารถบริหารประเทศได้ เพราะรัฐธรรมนูญ ฉบับพิกลพิการฉบับนี้นั้น ให้วุฒิสภา ที่แต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์ เพื่อเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่มีสิทธิ์ตามมาคุ้มครอง เมื่อเวลาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ วุฒิสภาไม่เกี่ยว วุฒิสภามีหน้าที่เพียงแค่เปิดประตูให้กับพลเอกประยุทธ์ วันนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับพลเอกประยุทธ์ ซึ่งผมก็บอกว่าทั้งหัวหน้าพรรคคนเก่า และหัวหน้าพรรคคนใหม่ จำนวนเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ตัดสินใจเลือกเนี่ย เพราะเขาเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมสังฆกรรม โดยการไปยกมือให้กับพลเอกประยุทธ์ แต่เมื่อเลือกตั้งเสร็จ กลับมติพรรคเสียใหม่ ทรยศต่อการตัดสินของประชาชน ไปโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้ว่าหัวหน้าพรรคคนเก่าจะได้แสดงความรับผิดชอบ แต่อย่างไรก็ตามนั้นหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็พูดในยะที่ไม่ได้แตกต่างกัน ในเวทีหาเสียงเลือกตั้ง จนกระทั่งว่า ต้องขายผ้าเอาหน้ารอด ต่อรองเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต่อรองเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนั่นหมายถึงเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง พรรคพลังประชารัฐก็รู้ว่า ถ้าประชาธิปัตย์ไม่มา ไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ ยอมให้พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งได้เสียงน้อยกว่าพลังประชารัฐ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร และขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ก็รู้ว่ามันมีความสำคัญคือตัวเลขไปกลับเนี่ย ก็ต่อรองเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อจะเป็นเหตุผลในการอธิบาย ให้กับคนที่ไปเลือกประชาธิปัตย์และคนไทยได้เห็นว่า พรรคประชาธิปัตย์ได้ต่อรองเงื่อนเรื่องนี้เป็นสำคัญ จนกระทั่ง รัฐบาลได้บรรจุเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นวาระเร่งด่วน สุดท้ายเป็นอย่างไรครับ รัฐธรรมนูญก็ถูกคว่ำ ในแวดวงทางการเมืองณวันนั้นต่างก็รู้ว่า พรรคประชาธิปัตย์ไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องถอนตัวออกจากรัฐบาล แต่เมื่อไม่รู้สึกรู้สากัน ไม่แสดงความรับผิดชอบ จนกระทั่งวันนี้ประเทศอยู่ในสถานการณ์ที่แสนสาหัส พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจจากรัฐมนตรีทั้งประชาธิปัตย์ และพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆมาอยู่ในมือตัวเองทั้งหมด พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังดื้ออยู่ ยังอยากจะเป็นรัฐบาลอยู่ ทั้งที่ตลอดเส้นทางอย่างน้อยสองครั้ง ก่อนการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้ง ระบัดสัตว์ทั้งสองครั้ง พรุ่งนี้ชุดใหญ่ครับไปกระทรวงพาณิชย์ นำทีมโดยคุณอดุลเขียวบริบูรณ์ผม พี่วีระไทยกรทุกคนนะครับ จะร่วมขบวนการกันไปทั้งหมด เพื่อไปยื่นหนังสือให้กับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เรียกร้องให้ถอนตัวออกจากรัฐบาล ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน นี่คือวันพรุ่งนี้ในวันจันทร์ วันอังคาร เพื่อที่จะนี่นะครับให้ทำเนียบรัฐบาล ได้จัดคนมารับหนังสือ ซึ่งแน่นอนที่สุดหลายคนก็คาดว่า พลเอกประยุทธ์คงจะส่งดอกเตอร์เสกสกลมารับ ไม่มีปัญหาครับเอามา จะไปยื่นหนังสือให้กับพลเอกประยุทธ์ลาออกในเวลาสิบโมงเช้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารไปทำเนียบ เหตุผลไปทำเนียบเนี่ยครับก็เหตุผลที่เราตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมา ว่าไม่สามารถที่จะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์บริหารชาติบ้านเมือง บนพื้นฐานความหายนะอันนี้ได้ นี่คิววันอังคาร วันพุธ ไปที่พรรคภูมิใจไทย ในเวลาสิบโมงเช้าเหมือนกัน พรรคภูมิใจไทยได้ประกาศไม่ยอมรับอำนาจเรื่องวุฒิสภา ท่วงทำนองเนี่ยนะครับชัดเจนก็คือว่าไม่เห็นด้วย กับการสืบทอดอำนาจ ท้ายที่สุดเมื่อมีการกลับหลังหัน พรรคภูมิใจไทยก็ต้องร่วมรับผิดชอบเฉกเช่นเดียวกัน และวันนี้ก็แน่นอนที่สุดถูกริบอำนาจแทบจะไม่เหลือ ในการแก้ไขปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ก็จะไปยื่นให้มีการถอนตัวในเวลา สิบโมงเช้าที่ทำการพรรคภูมิใจไทย วันพฤหัส ไปที่กองบัญชาการทหารบก การที่มีชัยฤชุพันธ์ได้เขียน ให้ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการทหารสูงสุด และปลัดกระทรวงกลาโหม ดำรงตำแหน่งวุฒิสภา โดยตำแหน่ง ยิ่งอยู่ครับ หกคนในชุดปัจจุบันนี้ ไม่ได้โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะพวกที่เลือกเกษียณแล้วก็พ้นสภาพไปเป็นที่เรียบร้อย และผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยนะครับ ได้เคยแถลงข่าวว่าไม่รับเงินเดือน ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ การตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพมาเป็นวุฒิสภานั้น เป็นเรื่องที่ผิดทำนองครองธรรมผิดหลักการประชาธิปไตยกันมาตั้งแต่ต้น เพราะวุฒิสภาเนี่ยนะครับเอาเรื่องงานก่อน ข้าราชการมีเวลาทำงานสัปดาห์ละห้าวัน ผู้บัญชาการเหล่าทัพต้องมานั่งประชุมวุฒิสภาสัปดาห์ละสองวัน สัปดาห์ไหนประชุมสองสภาร่วม บางสัปดาห์ประชุมสามวันก็มี สี่วันก็มี ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าเวลาในการจะไปปกป้องประเทศหรือทำหน้าที่แก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย ไม่มีเวลา มานั่งใส่สูทมาฟังนักการเมืองวุฒิสภาคอยมาปกป้อง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่อย่างนั้น เป็นเรื่องที่ประเทศชาติเกิดความเสียหายมากที่สุด หลักการคิดในการเอาแม่ทัพนายกองเข้ามานั้น เพราะผู้บัญชาการฐานบก แน่นอนที่สุดนะครับหลักคิดมันคิดไม่ยาก ว่าทำหน้าที่เหมือนกับประธานวิปวุฒิสภานะ ว่าต้องการอะไร วุฒิสภาฟังพวกก็ต้องเอาตามผู้บัญชาการฐานบกว่า แต่นั่นมันเป็นหลักคิดของคนที่เห็นแก่ได้ วันนี้เมื่อผู้บัญชาการเหล่าทัพ ถ้าต้องการจะทำหน้าที่ของท่าน ท่านไม่มีหน้าที่ในการมาปกป้องพลเอกประยุทธ์หรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ลูกเมียทหารมันก็คือประชาชนนั่นแหละลองไปถามความยากลำบาก วันนี้ถ้าหกคนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไป แน่นอนว่าดูเสมือนหนึ่งว่ามีหน้าที่ในการค้ำบัลลังก์ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เอาเริ่มต้นก่อนว่า แม้ว่าจะเข้ามาได้โดยตำแหน่ง แต่ว่าไม่มีการบัญญัติคำใด ว่าห้ามลาออก ก็ประกาศไม่รับเงินเดือนได้ แล้วยังนั่งอยู่ทำไม วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปเรียกร้องว่า ให้ทหารจะมาออกเอ็กซ์ไซส์ ให้มายึดอำนาจแต่ต้องการให้ทหารทำหน้าที่ทหาร อย่ามาทำหน้าที่นี่นะครับเป็นนักการเมือง คุณจะเอาเวลาหน้าที่ไหนล่ะครับในการไปแก้ไขปัญหาต่างๆแม้ว่าวันนี้จะไม่มีศึกสงครามใดๆ แต่หน้าที่ในการเมืองนั้น ในการปกป้องพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ใช่หน้าที่ของผู้บัญชาการฐานบกเรืออากาศตำรวจ ผู้บัญชาการฐานสูงสุดปลัดกระทรวงกลาโหม ดังนั้นวันพฤหัส ก็จะไปเริ่มต้นที่กองบัญชาการฐานบก เรียกร้องให้มีการลาออกจากตำแหน่งวุฒิสภา แล้วก็จะทยอยไปยื่นให้ครบกันทั้งหกคน ว่าไม่ต้องอยู่ทำหน้าที่วุฒิสภา เพราะในวุฒิสภาไม่ใช่หน้าที่ของผู้บัญชาการเหล่าทัพ มันเรื่องอะไรใส่สูตรสัปดาห์ละสองวันบางสัปดาห์สามวันสี่วัน แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรสักแอะ ไม่ได้ทำอะไร บ้านเมืองมันเสียหาย มันดูเสมือนหนึ่งว่าถูกออกแบบ ไว้ค้ำบัลลังก์ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะวุฒิสภาเนี่ยนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่คน พลเอกประยุทธ์ตั้งมากับมือ หกคนนี่โดยตำแหน่ง เกษียณวันไหนคนใหม่ก็มาเป็นแทน บ้านเมืองจะปกครองด้วยระบอบแบบนี้ไม่ได้ ในวันเวลาที่พลเอกประยุทธ์ ไม่ยอมทำเรื่องเข้าถวายรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อมีข่าวลือ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการออกมาอธิบายความ อย่างที่นายกรัฐมนตรีพึงจะกระทำถามไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพว่า ท่านยังมีหน้าที่ต้องปกป้องพลเอกประยุทธ์อยู่อีกหรือ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มาเรียกร้องเรียนย้ำว่าให้ท่านมายึดอำนาจ แต่ท่านต้องออกจากการให้การคุ้มครอง ค้ำบัลลังก์ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นเนี่ยนะครับวันพฤหัสสิบโมงเช้าเหมือนกัน ที่กองบัญชาการฐานบก เราจะไปยื่นหนังสือคณะใหญ่ ให้ลาออกจากตำแหน่งวุฒิสภา วันศุกร์จะไปกองทัพไหนเนี่ยนะครับก็จะแจ้งให้ทราบตามลำดับ เพื่ออธิบายสถานการณ์บ้านเมืองเวลานี้ว่า เมื่อเราไม่สามารถทนให้พลเอกประยุทธ์บริหารชาติบ้านเมืองต่อไปได้ อาจจะประเมินเวทีนี้อย่างไรก็ได้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น พลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะปกครองบ้านเมืองนี้ได้แล้ว ที่ดำรงตำแหน่งหน้าที่เกินมาทุกวันนี้ ก็มาเกินดวงอยู่แล้ว เกินมนุษย์ปกติที่พึงจะเป็นอยู่แล้ว เพราะได้อำนาจ ฉลาดในการรักษาอำนาจ แต่โง่ในการแก้ไขปัญหาของชาติท่านเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้ ผมเรียนกับพี่น้องว่า บรรยากาศบ้านเมืองในขณะนี้นั้น จริงอยู่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นี่วันนี้เต็มกันไปหมดถามว่านายกรัฐมนตรีคนไหน ตั้งแต่ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีนายกรัฐมนตรีมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนที่บริหารประเทศและใช้งบประมาณ มากที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีมา กู้มากที่สุด แก้ไขปัญหาชาติไม่ได้มากที่สุด และก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไร ผมถามไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งว่า ทำไมเราต้องยอมให้นายกตระบัดสัตย์ เขียนเพลงอย่างตระบัดสัตย์เลยเลยครับที่ผมบอกเมื่อวานนี้ ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา แก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองไม่ได้ เราก็ต้องมีหน้าที่ลุกขึ้นมาจัดการ ผมก็บอกกับพี่น้องย้ำอีกครั้งว่า เรายังยึดในแนวทางสันติวิธี และเชื่อมั่นบนพลังของประชาชนว่า ประชาชนคือเจ้าของประเทศ ประชาชนต้องมาจัดการกับรัฐบาล ที่ตระบัดสัตย์ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติได้ทุกมิติ เราก็พูดหลายครั้งว่าทุกอย่างที่รับปาก ไม่เคยทำได้สักข้อเดียว ถ้าเราเองได้เห็นถึงความสำเร็จ ว่าสำเร็จเรื่องอะไรบ้าง เราก็ยังพอจะมีความหวัง นี่เรื่องที่ประกาศก็ไม่สำเร็จแม้แต่เพียงข้อเดียว ใช้เงินมากที่สุดกู้มากที่สุดหนี้ครัวเรือนมากที่สุดคนเดือดร้อนมากที่สุด บ้านเมืองเราจะต้องทนกับพลเอกประยุทธ์กันอีกนานสักเท่าไหร่ พี่น้องที่รักทั้งหลาย หลายคนพยายามตั้งคำถามที่ผมจะต้องพูดตอกย้ำว่า นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนม้ากลางศึก ถ้าตำราพิชัยสงครามบอกว่านี่คือการเปลี่ยนม้ากลางศึก ถ้าม้ามันขาขาด ไอ้กองทัพไหนยังโง่ใช้ม้าขาขาดอยู่อีก ไปรบเพราะไม่อยากจะเปลี่ยนม้ากลางศึก ไอ้คนโง่ที่สุดยังไม่กล้าคิดเลย วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อม้ามันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องเอาไปรักษา แต่ว่าเอามารบไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนไม่ฉะนั้นมันก็ต้องเสียดินแดน มันต้องแพ้สงคราม ประเทศก็อยู่ในสภาพอย่างนี้ ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นม้าที่สมบูรณ์ สามารถนี่นะครับ ที่จะ ขับเคลื่อนได้อย่างคล่องแคล่วมีประสิทธิภาพ แล้วไปเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์ ในขณะที่แก้ไขปัญหาชาติได้ ไอ้นั่นแหละครับเขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนม้ากลางศึก แต่ไอ้ม้าขาขาดเนี่ยนะครับใครจะเอาไปรบล่ะผมจะบอกให้ วันนี้ผมยังเรียนกับพี่น้องว่า คำถามเหล่านี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับพลเอกประยุทธ์ เช่นเดียวกับการบอกว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วจะเอาใคร ที่ผมพยายามอธิบายว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ เพราะถ้าหยิบตัวบุคคลมา ก็ชวนทะเลาะกันต่อ พอทะเลาะกันต่อคนได้รับผลประโยชน์สูงสุดก็คือพลเอกประยุทธ์ วันนี้นะครับเราต้องแยกอย่างชัดเจนว่า พลเอกประยุทธ์ คือคนที่เอาเปรียบคนไทยในทุกมิติ ได้ทุกส่วนไม่ว่าคนไทยแตกแยกนี้นะครับโดยสภาพไหน มีเรื่องอะไร พลเอกประยุทธ์คือคนที่ได้รับผลประโยชน์ วันนี้จึงสรุปความกับพี่น้องว่า เราไม่ ยินยอมให้พลเอกประยุทธ์บริหารชาติบ้านเมืองต่อไปได้ จริงอยู่หลายคนบอกว่า ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้จะทำอะไรได้นี่ไงที่ทำอยู่เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน การจัดการปราศัยทางออนไลน์ เพราะแน่นอนที่สุดรวมตัวกันไม่ได้ ก็เอากันอย่างนี้ พี่น้องอยู่ที่บ้านก็ฟังไป อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ แต่ว่าเมื่อได้รับสัญญาณว่า วันนี้เนี่ยครับท่านจะได้ส่งเสียงประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป แต่วันที่บ้านเมืองนะครับถ้าประยุทธ์ยังอยู่เนี่ย ที่พอจะออกกันไปชุมนุมกันได้ ผมเชื่อว่ายิ่งกว่าเขื่อนแตกสิ จะเป็นการรวมตัวของประชาชนที่มากมายที่สุดในประวัติศาสตร์ ของประเทศนี้ เพราะนี่นะครับผมก็เชื่อว่าเงิน สองพัน นั้น มันทุเรศที่สุดอยู่แล้วมันไม่สามารถรักษาอำนาจได้อีกต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในยามที่บ้านเมืองที่ยากลำบาก ก็กลับปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตฉ้อฉล เอารัดเอาเปรียบ ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบทำงานอย่างเต็มที่สมกับการเป็นผู้นำประเทศ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับพี่น้องว่า ปฏิทินเนี่ยนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนกระทั่งถึงวันพฤหัส และเวทีเนี่ยนะครับไทยไม่ทนทุกบ่ายโมงก็เหมือนเดิม หมายความว่าไปยื่นหนังสือเสร็จกลับมานี่ก็ว่ากันตามปกติ แล้ววิทยากรนะครับก็เปลี่ยนมากหน้าหลายตา บางวันมากบ้างน้อยบ้าง เพราะจัดกันเก้าวันเหมือนเวทีปราศัยตามปกติ แต่ละคนก็ทำหน้าที่ อย่างน้อยที่สุดเราเกิดมาชาติหนึ่งที่เป็นคนไทยนั้น การได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นเรื่องเนี่ยนะครับที่เป็นหน้าที่ของคนไทย วันนี้ผมต้องขอบคุณบรรดาหมู่มิตร ไม่ว่าซีกนักเคลื่อนไหวนักการเมือง เอ็น จี โอ ผู้นำนักศึกษาต่างๆ ที่ได้มาร่วมในการพูดในแต่ละวัน ซึ่งแต่ละคนก็ได้ทุ่มเทเสียสละเพราะมองเห็นว่า ถ้าไม่รักษาชาติบ้านเมืองไว้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานนั้น แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่จะถูกตำหนิมากที่สุด วันนี้ได้เวลาจริงๆแล้วว่า สิ่งที่เราได้เริ่มต้นกันมานั้น วันนี้ก็ได้รับการขานรับ และตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไป เราก็จะเริ่มยกระดับกันตามลำดับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านกันอีกครั้ง วันพรุ่งนี้ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ก็ว่ากันไปถึงตอนค่ำ พรุ่งนี้ตั้งแต่สิบโมงเช้าก็จะปรากฏ และก็จะยกระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าประยุทธ์จะออกไปกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ